สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hasan Abubakar นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ เช็คมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ผม กะว่าจะขับจากนราธิวาสจนถึง กรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้ ผมต้องเช็คอะไรบ้าง ก็คือเบื้องต้นผมจะไล่เช็ค ภายนอกก่อนนะครับ คือ พวก ไฟหน้าไฟเลี้ยว ดูว่าติด ทุกจุดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ทางขวาติด ซ้ายก็ติดนะครับ ติดปกติแต่ แต่ก็ติด ต่อไปผมก็จะไล่เช็คดู ไอ้พวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง เช็คดู น้ำมันเครื่องนี้คือไม่ต้องเช็คแล้วคือ เอาให้ชัวร์เดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไล่ดูพวกเบรก ว่าปกติหรือเปล่า แล้วก็หัวเทียนอะไรเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หัวเทียน เบรกก็โอเคนะครับ แล้วก็พวก โซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์นี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ โซ่สเตอร์ คือหลักๆเวลาเราจะวิ่ง ระยะไกลนะครับ ก็คือ เบื้องต้นยางนะครับ ยางหน้าหลัง ปกติหรือเปล่า ดอกมีไหม ยางนิ่มหรือเปล่า ดูว่ามันหมดอายุหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่ายางมันตายหรือ ไม่นิ่ม เวลาเราขับมันอาจจะระเบิดกลางทางได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น อันตรายกับคนที่เราขับนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเช็คไอ้พวกเครื่องนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่านะครับคาร์บูเรเตอร์ ใช้งานปกติหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมก็ได้ถอดไอ้พวก วาล์วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งวาล์วใหม่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เสียงดังมากเลย เสียงดังวาล์วนะครับ วาล์วไอดีไอเสียผมก็จะถอดนะครับ อันนี้ผมถอดมาแล้วก็คือไอดีนะครับไอไอเสียนะครับไอเสียมันอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ตรงนี้คือไอเสียนะครับ อันนี้วาล์วไอเสียนะครับ ข้างบนนี้คือวาล์วไอดีนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งตั้งเองนะครับ คือ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มี feeler gauge ที่ที่จะวัด ความห่างของมันเท่าไหร่ครับคือผมจะเอามือของผมเนี่ยสัมผัส ก็ประมาณนี้ครับคือเบื้องต้นก็คือไฟนะครับ ไฟให้ติดทุกจุดนะครับเดี๋ยวจะมีจราจร <laughs> เขาเรียกกลางทางเดี๋ยวก็มีปัญหากับตำรวจอีก อ่าสองไอ้พวกสเตอร์ของผมปกติยางปกติ เหลือแต่น้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยววาล์วนี้ผมก็จะตั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องก่อนนะครับโอเคครับ เรามาลุยต่อเลยนะครับคือเมื่อกี้ผมฝากให้แฟนผมซื้อน้ำมันเครื่อง อ่าในระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องเรามาถอดไอ้ชุด แฟริ่งออกมาก่อนเพราะว่าผมจะทำความสะอาดไอ้พวกหม้อกรองต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ผมได้ถอดน็อตออกมาแล้ว ดึงออกมาเลยครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เบอร์สิบนะครับ ใครมีตัวทีใช้ตัวทีดีกว่านะครับง่ายกว่าครับ กลัวว่ามันจะมีปัญหากลางทางนะครับ หม้อกรองก็อยู่ตรงนี้นะครับผมจะถอดหม้อกรอง ทำความสะอาดถ้าเกิดว่ามันหนักอาการมันหนักผมก็ต้องเปลี่ยน ไส้กรองนะครับ อันนี้เป็นสายอะไรอันนี้น่าจะเป็นสาย สายไฟ ไฟหน้า เพราะว่าอันนี้เราก็ดัดแปลงมันแล้ว เพราะว่า ดรีม ตัวนี้มันไม่มีสวิตช์ไฟเปิดปิดนะครับสวิตช์เปิดปิดไม่มีเราก็ดัดแปลงเอานะครับ อ่ะลองมาถอดหม้อกรองดูนะครับ ถอดหม้อกรอง ดรีม ก็มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ นี่ ดรีม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่านะครับ ฝั่งนี้ออกมาแล้วก็ฝั่งนู้นต่อนะครับสองตัว ฝั่งนี้ไม่มีแล้วสองตัวเลย ดึงออกมาเลยครับ อ๋อตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงกลางนะครับ สรุปว่าหม้อกรองของผมนี่น็อตหายสองตัวนะครับ ดูเพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับดินี่ อืม อันนี้เป็น น่าจะเป็นขี้แมลงแมลงแมลงสาบหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืมโอ้ อืม งานเข้าเลยกูรัง ขี้แมลงสาบเพียบเลย บ้าชิบหาย อืม อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ สรุปว่าวันนี้ที่ผมต้องเปลี่ยนก็คือ ไส้กรองอากาศกับ น้ำมันเครื่องครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป รอน้ำมันเครื่องแล้วก็เดี๋ยวโทรให้เมียผมซื้อไอ้กรองอากาศนะครับ ไปเลยนะครับ น้ำมันเครื่องนี่สำคัญมากเลย ของผมใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับแต่ที่จริง ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อความ มั่นใจกว่าก็คือใช้ลิตรหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมใช้ ศูนย์จุดแปด ก็พอเพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วนะครับ ผมคิดว่า ศูนย์จุดแปด นี้มันเหมาะกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีเลยครับ ฝามันอยู่ไหนแล้ววะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน น้ำมันเครื่อง กับไส้กรองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำสีนี้ แต่ผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ปิดคลิปก่อนนะครับส่วนอันนี้ผมก็ทำ หลังคลิป ทำเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับผมขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ